สวัสดีครับมาพบกับผมสหายอินทรชิตนะครับวันนี้เรามาดูที่ดินบริเวณบึงบ้านโพตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินของผมเองนะครับเนื้อที่สองร้อยตารางวาหรือสองงานเต็มๆนะครับอยู่ติดกับถนนล้อมรอบบึงบ้านโพนะครับห่างจากจุดนี้นะครับมีปั๊มน้ำมันคาเทคและถนนเส้นบายพาสวงแหวนรอบในเนี่ยระยะทาง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พื้นที่หน้ากว้างประมาณยี่สิบเมตรนะครับ เนื้อที่สองงานเต็มๆนะครับ พี่น้องหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะผมเคยมารีวิวคลิปนี้แล้วหรือเปล่าแน่นอนครับเคยมารีวิวผมเคยมารีวิวบ้านหลังนี้ครับให้กับคุณพี่จอยนะครับในราคา สามล้านแปดแสนบาทนะครับก็จะเป็นเนื้อที่หนึ่งไร่ สามสิบสองตารางวานะครับยาวเข้าไปแล้วก็จะมีบ้านพักหลังเล็กๆนะครับด้านในเนี่ยขายบ้านพร้อมที่ดินราคาสามล้านแปดแสนบาทนะครับแล้วอีกคลิปหนึ่งที่ผมเคยมารีวิวก็เป็นคลิปแปลงนี้นะครับที่มีหนองน้ำอยู่ด้านหน้าที่นะครับ ก็คือ หนึ่งไร่สามสิบสองตารางวาเช่นเดียวกันนะครับขายไปในราคา เจ็ดแสน บาทนะครับเพราะพื้นที่เนี่ยเป็นหนองน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชม พื้นที่บริเวณนี้นะครับผมได้ทำการรีวิวขายแล้วก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับในราคา เจ็ดแสน บาทนะครับเป็นพื้นที่หนองน้ำนะครับหน้ากว้างพอๆกันนะครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับก็คือจากขอบ ของป้อมยามด้านหน้ายาวไปถึงแนวต้นน้อยหนานะครับเลยต้นมะพร้าวไปนิดหนึ่งนะครับเพราะแปลงพื้นที่แถวนี้จะเป็นล็อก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 นะครับทางญาติพี่น้องของคุณลุงผู้ขายเนี่ย ได้แบ่งล็อกกันเอาไว้นะครับแล้วก็ขายมาให้ผมนะครับผมก็เอามารีวิวขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ดินแปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบสองตารางวานะครับเป็นหนองน้ำขายในราคาไร่ละ เจ็ดแสน บาทเราขายไปแล้วนะปิดการขายไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคุณพี่ผู้ซื้อไปก็ต้องมาถมต่างหากนะครับ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่เท่ากันหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวานะครับขายในราคาสามล้านแปดแสนบาทนะครับจะมี คล้ายๆแบบตู้น็อกดาวน์อยู่ด้านหน้านะครับเป็นป้อมยามหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ด้านในก็เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ก็เปิดราคาขายในที่สามล้านแปดแสนบาทนะครับและไร่ที่เราจะขายในวันนี้ครับคือที่ดินที่ผมได้ทำการซื้อไว้เช่นเคยนะครับก็ตั้งแต่ ขอบกำแพงนะครับหมุดสีแดงเดี๋ยวเราไปดูกัน หลักเขตจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ จุดนี้อ้าวนี่ เสานี้นะครับหลักเขตแทงขึ้นมานะครับ ยิงยาวไปถึงบริเวณด้านหน้าที่อีกแถบหนึ่งนะครับ ความกว้างของหน้าที่โดยประมาณก็ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับประมาณยี่สิบเมตร สิบเก้าถึงยี่สิบเมตรนะครับน่าจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหลักหนึ่งกันว่าอยู่ตรงไหน โอ้โหรกครับ รกแต่เดินได้นะ นะครับตรงไม้ที่เราปักไว้ขาวๆนะครับลงตรงนั้นนะครับ มันรกแล้วกันเดี๋ยวค่อยให้คนงานมาตัดหญ้า นะครับหน้ากว้างก็จาก ดงตรงนั้นนะครับยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับพื้นที่แค่สองงานนะครับ แล้วก็ลึกยาวเข้าไปพื้นที่ตรงนี้นะครับผมจะขายสองงาน แปดแสนห้าหมื่น บาท ทำไมผมถึงขายที่ดินเนี่ยแปลงนี้สองงาน แปดแสนห้าหมื่น บาทส่วนแปลงนั้นผมขายไปหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวา เจ็ดแสน บาท พี่น้องสงสัยไหมครับก็ดังภาพที่เห็นครับ ที่ดินแปลงนี้ ผมขายไปที่หนึ่งไร่สามสิบสองตารางวาราคา เจ็ดแสน บาทเพราะเป็นที่หนองน้ำนะครับ ส่วนที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่สองร้อยตารางวาหรือสองงานผมขายราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะ มันเป็นพื้นที่ราบนะครับพื้นที่ราบเลยนะฮะ เดินได้นะครับนี่พื้นที่ราบเห็นไหมครับ เป็นพื้นที่ราบทั้งหมดนะครับเป็นดงหญ้าแล้วอยู่ต่ำจากถนนนะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนเท่านั้นเองนะครับถ้าท่านมาอยู่ก็ถมอีกไม่เยอะนะครับ นะครับก็เป็นดงหญ้านะครับ กำแพงทางด้านซ้ายเนี่ยถ้าเราหันหน้าออกนอกที่เนี่ยกำแพงด้านซ้ายเนี่ยมีแล้วและกำแพงตัวนี้เป็นกำแพงที่เราเทคานสูงนะครับกันดินสไลด์ไปด้วย แล้วท่านพี่น้องมาถมปุ๊บมันก็จะพอดีเลยนะครับถ้าเราถมให้กับเท่าระดับถนนน่ะก็จะถมเท่าขอบดำๆด้านล่างนี่พอดีนะครับ พื้นที่ก็จะยาวเข้ามานะครับ ความยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะครับก็ยาวเข้ามา อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน พื้นที่แปลงนี้ผมซื้อไว้แล้วก็โอนโฉนดเรียบร้อยนะครับได้โฉนดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูมาด้านในก่อนว่ามีหรือเปล่าสักครู่นะครับ พื้นที่บริเวณด้านท้ายนะครับก็จะมาสุดที่หลักเขตตรงนี้นะครับ เลขเจ็ดสอง เก้าหกนะครับเจ็ดสองเก้าหกนะครับ ตัดตรงทะลุผ่ากลางศาลนี้ขึ้นไปด้านหน้าเลยนะครับ ที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตัดไปที่กำแพงนะครับแล้วก็ยิงตัดขึ้นไปนะครับ ด้านหลังจะเป็นบ้านของคุณป้าที่ขายที่ดินให้กับผมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นสวนตะไคร้นะครับทั้งหมดเลยนะครับเรื่องพื้นดินไม่ต้องกลัวต่ำมากนะครับเพราะต่ำจากถนนราวๆสี่สิบถึงห้าสิบเซนเท่านั้นนะครับมีน้องหมาอยู่ข้างบ้านด้วย นะครับพื้นที่ก็ ทางเจ้าของเดิมเนี่ยของบางบ้านคุณป้าเนี่ยเขาถมไว้แล้วก็ทำการปลูกตะไคร้นะครับ เสาะร่องเล็กน้อยนะครับนิดหน่อยนะครับ เนี่ยเป็นร่องน้ำแบบนี้ยาวไปนะครับ พื้นที่แปลงข้างเคียงก็เป็นแปลงนี้นะครับที่เป็นหญ้าๆนะครับก็จะมีสระบัวเล็กๆอยู่ตรงกลางนะครับกั้นระหว่างแปลงที่ดินของทางด้านขวาและด้านซ้ายก็คือแปลงของเรานะครับแปลงของเราก็จะอยู่บริเวณธงขาวๆนี่นะครับธงขาวนั่นเลยนะครับจะอยู่แนวนี้นะครับเห็นไหมครับเห็นหลักเขตตรงอาคารบ้านป้อมนั่นก็จะมาตรงนี้แล้วก็ยิงยาวไปนะครับ บริเวณส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทาง ทางหลวงนะครับทางหลวงนะครับที่อาจจะขยายถนนในอนาคตนะครับแต่ระหว่างนี้ก็สามารถใช้สอยพื้นที่ได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่มีสิทธิ์ครอบครองอะไรนะครับแต่สามารถใช้ได้ไปก่อนเท่านั้นนะครับบริเวณด้านหน้า อาจจะทำเป็นร้านค้าร้านอาหารเล็กๆนะครับ ที่ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างถาวรจนเกินไปนะครับ เพราะเราต้องเผื่อไว้ว่าอนาคตเนี่ยถ้าเรามา สร้างพื้นที่อยู่ด้านหน้าบนเขตของหลวงเนี่ยในอนาคตเนี่ยหลวงอาจจะขยายถนนหรืออาจจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็เราก็ต้องรื้อถอนนะครับ เพราะเราจะใช้สิทธิ์ครอบครองไม่ได้นะครับเพราะเป็นที่ของหลวงนะครับ อย่างกับที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าเขาก็จะถมเอาไว้นะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับเขาก็มีความคิดว่าอาจจะมาเปิดร้านค้าเล็กๆตรงนี้นะครับส่วนแปลงที่จะขายครับเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับหรือสองงานเต็มๆนะครับด้านหน้าติดกับถนนรอบบึงบ้านโพนะครับ บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นบึงบ้านโพนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ลอกคลองบึงมาเป็นระยะระยะนะครับจนสุดถึงถนนเส้นบายพาสเลยนะครับจากจุดจุดนี้นะครับห่างจากถนนเส้นบายพาสนะครับด้านหน้าเราเนี่ยจะมีปั๊มน้ำมันคาลเทคมีลานตากข้าวแล้วก็ มีปั๊มดาวอยู่นะครับ ผมเช็ค location นะครับวัดระยะทางนะครับจากจุดที่ดินนะครับถึงเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยระยะทางเพียงแปดสิบหกกิโลเมตรนะครับแล้วก็ในรัศมีสิบกิโลเมตรเนี่ยก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชโรงพยาบาลสุภมิตรโรงพยาบาลพรชัยนะครับแล้วก็บ้านชุมชนโรงเรียนวัดโรงเรียนกีฬาโรงเรียนจังหวัดสถานที่ราชการและก็ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอยู่ในรัศมีไม่เกินสิบกิโลเมตรนะครับก็เดินทาง ด้วยเส้นทางที่สะดวกสบายนะครับมุ่งหน้าไปเส้นทางนี้ครับก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่เทศบาลตำบลบ้านโพแล้วก็สามารถเข้าตัวอำเภอได้เหมือนกันนะครับหรือจะไปเส้นทางบายพาสก็ได้นะครับรถไม่ติดออกขึ้นสู่วงแหวนรอบในวิ่งเข้าสู่ตัวจังหวัดเลยก็ไม่ไกลนะครับรัศมีไม่เกินสิบกิโลเมตรนะครับ น้ำไฟฟ้ามีพร้อมนะครับมีบ้านอยู่ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาและด้านหลังไม่ต้องกลัวเรื่องความเงียบเหงาและเดียวดายนะครับแต่ชุมชนแถวนี้เป็นชุมชนที่สงบนะครับก็อยู่กันแบบวิถีแบบชาวบ้านจริงๆนะมีแต่คุณป้าคุณยายอยู่กันเท่านั้นนะครับบริเวณแถวนี้จะมีแต่คนแก่ๆเรื่องเหล้ายาปาปิ้งเฮฮาสังสรรค์ไม่มีแน่นอนนะครับก็สามารถมาทำเป็นบ้านพักเป็นโฮมสเตย์หรือเป็นร้านอาหารนะครับในแนวคิดของผมเดิมทีที่ผมซื้อมาเนี่ยผมต้องการจะมา พัฒนาปรับแต่งพื้นที่ด้านหน้าแปลงของเราเนี่ยให้มันสวยงามนะอาจจะเอาหินคุกหินทรายหินอะไรพวกนั้นนะมาลงเลยให้มันเป็นชายหาดนะเพราะผมได้ทำการ ไปปรึกษากับทางนายกเทศบาลตำบลบ้านโพเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเรามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็นำหินคุกหินอะไรพวกนี้ครับมาปรับพื้นที่ด้านหน้าส่วนที่ของเราเนี่ยให้มันเป็นลักษณะที่สวยงามนะครับเราก็เหมือนกับว่าเป็นการช่วยดูแลบึงบ้านโพนะครับแต่เราไม่ได้ยึดเป็นของตัวเองเราก็แค่ทำให้มันสวยงามไม่เฉยอาจจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับตอนเย็นๆเราก็จะอาจจะมีโต๊ะแคมปิ้งมานั่งนะครับข้างทางเราเลยและในบริเวณบ้านเราก็อาจจะมี โฮมสเตย์หลังเล็กๆสักหลังสองหลังนะครับแล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาพักตอนเย็นๆก็สามารถ นำโต๊ะแคมปิ้งออกมาตั้งบริเวณข้างนอกได้แต่เราไม่ได้เก็บตังค์ไงเราเก็บที่พักโฮมสเตย์ของเราใช่ป่ะแล้วก็ ให้เขามานั่งริมบึงเนี่ยบริเวณแถวเนี้ยเราไม่ได้เก็บตังค์ไงมันก็ไม่ได้ใช้พื้นที่หลวงในการหากินเพียงแค่เรามีสถานที่ของเราปุ๊บแล้วเขาสามารถที่จะยกชุด เก้าอี้พวกแคมปิ้งออกมานั่งเองได้เราไม่ได้ห้ามครับจะนั่งตรงนี้จุดไหนอันนั้นเรื่องของคุณเลยของแล้วแต่ลูกค้าก็เป็นที่สาธารณะเป็นที่ของทุกๆคนในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีใครมาเป็นเจ้าของและผมก็ไม่ได้มาเก็บตังค์ในการเช่าพื้นที่ตรงนี้เพราะผม เก็บตังค์ในการเช่าเก้าอี้เพื่อให้พวกคุณมาหาเลือกที่นั่งเอาเอง เพียงแค่เราดูแลพื้นที่ด้านหน้าที่ของเราเนี่ยให้ดูสะอาดสะอ้านแค่นั้นเองครับ บริเวณที่จะลงไปในน้ำเนี่ยอาจจะทำเป็นสะพานไม้ไผ่เล็กๆนะที่สามารถรื้อถอนได้เมื่อไหร่ก็ได้ให้คนลงไปเดินไปแล้วก็ถ่ายรูปนะครับนี่คือในแนวคิดของผมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็มีโครงการใหญ่ที่ผมจะต้องรับผิดชอบดูแลนะครับผมก็เลยประกาศขายที่ดินแปลงนี้เพื่อนำเงินไปสมทบในการก่อสร้างโครงการของผมที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเพราะโครงการนั้นต้องใช้เงินหลายสิบล้านเลยผมก็เลยต้องมาขายแปลงย่อยๆแปลงเล็กๆพวกนี้เพื่อที่จะรวบรวมเงินทุนไปพัฒนาต่อยอดโครงการใหญ่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีชื่อโครงการขุนเขาล้อมทะเลนั่นเองนะครับ ที่ดินจากจุดตรงนั้นนะครับฟืบยาวมาหลังกอ อะไรนะเขาเรียกว่าต้นมะขามเทศนะครับก็คืออยู่ประมาณแนวป้ายนะครับฟืบไปเลยจากแนวป้ายนะครับ ก็เป็นที่ดินแปลงเล็กๆอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับผมต้องขอพูดตรงๆเลยว่าที่ดินแปลงนี้ผมซื้อมาในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเนื้อที่โฉนดแปลงนี้จริงๆมันหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวาเท่าๆกันทุกๆแปลงนะตลอดทางไปเลยของเพราะคุณป้าด้านหลังเนี่ยเขามีพี่น้องหลายคนนะบรรพบุรุษก็แบ่งที่ดินให้เท่าๆกันครับเป็นแปลงละหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวานะครับ แต่แปลงเนี้ยคุณป้าขายเฉพาะส่วนด้านหน้านะเพราะคุณป้าเขามีทางของเขาออกอยู่ทางด้านข้างอยู่แล้วนะครับแปลงนี้ก็เคยขายเพียงแค่สองร้อยตารางวาเท่านั้นนะครับ ส่วนแปลงติดกันเนี่ยคุณป้ายังไม่ขายนะครับถ้าขายผมก็คงจะซื้อไว้เองนะครับแต่ทีนี้แปลงนี้ผมดูแล้วว่ามัน ก็ไม่ใช่แปลงเล็กแล้วก็ไม่ใช่แปลงใหญ่จนเกินไปอีกทั้งราคาก็สมเหตุสมผลนะครับผมซื้อมาในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทผมจะขายในราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทรวมค่าหักโอนให้เรียบร้อยเลยก็เท่ากับว่าผมจะได้กำไรแปลงนี้อยู่ราว หกเจ็ดหมื่นอยู่แล้วถามว่าถ้าพี่น้องไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับที่ดินมันก็จะเพิ่มราคาอัพราคาตัวมันเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากบึงบ้านโพเนี่ยกำลังจะขุดลอกคลองบึงแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับ ยังไงที่ดินแปลงนี้มันมีราคาของมันเองอยู่แล้วนะครับ ถ้าพี่น้องยังสงสัยในราคาที่ดินบึงบ้านโพนะครับพี่น้องสามารถขับรถมาที่บึงบ้านโพตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีพอมาถึงปุ๊บพี่น้องก็ขับรถวนรอบบึงบ้านโพได้เลยสอบถาม คุณป้าคุณยายพี่ป้านาอารอบบึงบ้านโพหรือจะโทรศัพท์ตามเบอร์ที่เขาประกาศขายได้เลยนะครับว่ามีที่ดินแปลงไหนบ้างที่เป็นที่ดินแปลงเล็กๆไม่ว่าจะเป็นหนึ่งงานสองงานสามงานหรือหนึ่งไร่นะครับลองสอบถามดูนะครับว่ามีที่ดินแปลงไหนราคาต่ำกว่าผมบ้างนะครับช่วยบอกผมทีนะครับเพราะผมคนในพื้นที่ผมสอบถามมาหมดแล้วไม่มีที่ดินแปลงเล็กๆแปลงไหนรอบบึงบ้านโพขายราคาต่ำกว่านี้เลยนะครับจะมีที่ดินที่ผมเคยรีวิวนะครับบริเวณใกล้ๆกับเส้นบายพาสนะครับห่างจากถนนเส้นบายพาสเนี่ยแค่สามร้อยเมตรแปลงนั้นขายในราคาไร่ละ หกแสน บาทนะครับแต่เป็นที่นานะครับความลึกจากระดับถนนเนี่ยลงไปประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรเช่นเดียวกันผมเคยรีวิวลงใน YouTube แล้วทางเจ้าของนะครับต้องการขายที่ดินยกแปลงนะครับจำนวนสามสิบสี่ไร่ในราคา หกแสน บาทนะครับพี่น้องก็คิดดูกันว่า ราคาต่อไร่เนี่ย หกแสน บาทแต่มันต้องขายยกแปลงอ่ะสามสิบสี่ไร่มันจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังพอหาได้นะครับที่ดินรอบบึงบ้านโพที่มีเนื้อที่ต่ำกว่าหนึ่งไร่นะครับอย่างกับแปลงที่ผมพาพี่เล็กมาซื้อนะครับก็ปิดการขายไปแล้วนะครับราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทได้เนื้อที่สามงานเท่านั้นครับสามงานเลยห่างจากจุดตรงที่ดินของผมเนี่ยออกไปประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะก็คือตรงป้ายสีเหลืองๆตรงนั้นเลยตรงหัวโค้งน่ะเนื้อที่สามงาน ขายให้พี่เล็กไปแล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอเก่าๆของผมนะครับผมขายไปแล้วและขายจริงๆสามงานหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้สองงานเราขายในราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทราคานี้ผมจะดูแลพี่น้องเนี่ยจนครบองค์ประกอบในการโอนชื่อที่ดินเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่ารังวัดค่าทุกอย่างนะครับรวมทั้งค่ากินค่าดูแลพี่น้องที่มาซื้อเนี่ยในวันนั้นนะครับก็คือจะดูแลให้ครบจบแน่เลยก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับมาซื้อที่ดินกับผมสหายอินทรชิตผมจบให้ทุกอย่างในราคาที่จบเลยพี่น้องกำเงินมาแค่ แปดแสนห้าหมื่น บาทก็สามารถได้โฉนดที่ดินของผมไปเลยนะครับที่ดินโฉนดแปลงนี้ไม่ติดหนี้สินไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นในโฉนดเป็นชื่อผมชื่อแรกแต่เพียงผู้เดียวนะครับก็สามารถเปลี่ยนชื่อโอนให้กับลูกค้าได้ทันทีเลยในวันนั้นนะครับเพียงแค่นำเงินมา แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับราคานี้อาจจะต่อรองได้เล็กน้อยนะครับถ้าพูดจากับผมดีๆผมอาจจะมี โบนัสมีโปรโมชั่นพิเศษลดให้นะครับก็ต้องมาคุยกันแต่ถ้าพูดจาไม่ดีผมก็อาจจะไม่ลดนะครับก็ต้องขออธิบายตรงๆเพราะผมไม่ใช่หน้าผมเป็นเจ้าของที่ดินผมเป็นเจ้าของโครงการนะผมทำธุรกิจหลายหลายเยอะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งง้อกับคนที่ไม่ให้เกียรติผมนะครับเพราะผมเป็นคนที่ให้เกียรติกับลูกค้าแล้วก็พี่น้องหรือกับ ทุกๆคนนะครับผมคิดว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีเท่าเทียมกันนะครับถ้ามาข่มผมผมก็ไม่ยอมนะครับแต่ถ้าดีกับผมผมก็แทบจะก้มกราบเลยเพราะผมเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนผมถูก แม่ถูกคนที่บ้านสั่งสอนมาว่าการที่เป็นเด็กเนี่ยมือไม้อ่อนเนี่ย ดีที่สุดไม่ว่าเราจะรวยกว่าจนกว่ายศใหญ่กว่าหรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเราอายุน้อยกว่าเราต้องพึงสังวรว่าเราเป็นเด็กและเราก็ควรให้เกียรติผู้เป็นผู้ใหญ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ใหญ่ก็ควรให้เกียรติเด็กด้วยเช่นกันผมมีหลายเคสนะครับที่ลูกค้ามาแล้วมาวางก้ามเบ่งอำนาจกับผมก็ถือว่าผิดคนนะครับเพราะผมอย่างที่ผมบอกผมไม่ใช่นายหน้าผมเป็นเจ้าของโครงการนะครับไร่อินทรชิตนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเป็นเจ้าของ ผมไม่ใช่นายหน้า ก็น่าจะละไว้ในที่เข้าใจนะครับก็ผมไม่ต้องอธิบายมากนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกันได้นะครับที่ พี ไอ ซี เอช ไอ ที สี่หนึ่งศูนย์หก หรือจะโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สอง สามารถโทรมาพูดคุยได้ตลอดเวลานะครับผมรับตลอดอยู่แล้วถ้ามีใครโทรเข้ามาผมไม่ไม่ใช่คนขี้กลัวขี้ระแวงถ้าเป็นเบอร์แปลกจะไม่รับนะครับรับหมดนะครับ หรือถ้าสนใจที่ดินของบ้านพี่จอยก็สามารถซื้อได้นะครับด้านหน้าจะมีน็อกดาวน์แล้วก็ด้านไหนก็จะมีบ้านหลังคาแดงๆตรงนั้นนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่สามสิบสองตารางวาขายราคาสามล้านแปดแสนนะครับส่วนที่ดินด้านข้างต่อจากพี่จอยเนี่ยหนึ่งไร่สามสิบสองตารางวาเช่นกันนะครับขายไปแล้วเจ็ดแสนบาทนะครับ แต่ที่ดินจะเป็นสระน้ำเป็นหนองน้ำนะครับก็ คิดดูนะครับที่ดินเนื้อที่เท่าๆกันแต่ราคาไม่เท่ากันเลยนะครับผมไม่ไม่ซีเรียสครับเพราะที่ดินเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปบังคับขายบังคับซื้อจากใครนะครับเพราะที่ดินมันมีเจ้าของของตัวมันเองนะครับถ้าคุณคือคนที่ใช่ ที่ดินก็เลือกคุณคุณก็เลือกที่ดินนะครับ บึงบ้านโพเราจะมีถนนลาดยางนะครับสามารถขับเลนสวนได้สองฝั่งข้างทางกันเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ก็สะอาดสะอ้านนะครับมีต้นไม้ใหญ่อยู่ริมบึงนะครับ ในทุกๆรอบของการทำงานนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามา ตัดตกแต่งหญ้านะครับบริเวณรอบบึงบ้านโพนะครับให้มีความสะอาดสะอ้านนะมีความสวยงามนะครับ ตอนนี้พื้นที่รอบบึงบ้านโพก็เป็นพื้นที่จัดสรรกันเกือบหมดแล้วนะครับ บึงน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ ได้ทำการขุดลอกคลองบึง ทางด้านใต้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการลอกคลองบึงในส่วนของช่วงกลางของบึงบ้านโพอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาให้ท่านพี่น้องไปรับชมกันว่าการขุดลอกคลองบึงของทางเทศบาลตำบลบ้านโพเนี่ย มีการทำอย่างไรบ้าง เส้นทางสะอาดสะอ้านจริงๆนะครับเหมาะกับการวิ่งออกกำลังกายในยามเย็นนะครับเราจะเห็นนกน้ำบินกันนะครับ บึงบ้านโพที่กว้างใหญ่สะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็มีสัตว์น้ำนานาพันธุ์นะครับสองข้างทางก็จะมีร้านอาหารมาเรียงรายแล้วครับเริ่มเปิดร้านอาหารเปิดกิจการจะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับ เริ่มทำกันแล้วนะครับตอนนี้ เราสามารถมาจัดโต๊ะแคมปิ้งอยู่ริมบึงได้นะครับ เย็นๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าเทศบาลตำบลบ้านโพนะครับ อยู่ในระหว่างการก่อสร้างแพขนาดใหญ่นะครับ ลักษณะของแพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะสร้างติดต่อกันหลายๆแพครับในโครงการเนี่ยระบุไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ แพนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารอยู่ในแพครับทำเป็นตลาดน้ำบนแพที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับ อ่ามาพบกับป้ายโครงการพอดีนะครับบึงบ้านโพตลาดน้ำแพตลาดน้ำแพที่ยาวที่สุดในประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีประมาณสี่สิบห้าแพนะครับตอนนี้ก็เปิดให้จองร้านค้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแพนะครับที่ขายของแล้วก็จะมีเรือปั่นนะครับ ให้พี่น้องได้ชมทัศนียภาพบึงบ้านโพนะครับ อันนี้ก็เข้าสู่เขต บึงบ้านโพในส่วนกลางนะครับ ก็จะมีรถขุดตัก ผักตบชวานะครับ ที่จะขุดลอกคลองบึงนะครับพี่น้องไม่ต้องกังวลไปนะครับว่าด้านหน้าบริเวณที่ของเราเนี่ยจะไม่มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ขณะนี้รถก็ได้ทำการขุดผักตบชวาขึ้นมาไปกำจัดทิ้งนะครับ อ่าเห็นไหมครับรถกำลังจะขุดเลย ทางด้านซ้ายก็จะมีนายทุนนะครับมาซื้อที่ไว้ปลูกหญ้ากว้างใหญ่เลยด้านในนะครับ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นบ้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ บริเวณบึงบ้านโพส่วนนี้นะครับก็จะต้องทำการขุดลอกคลองบึงเช่นเดียวกันนะครับกับทางด้านทิศใต้และส่วนตอนกลางนะครับ เห็นไหมครับรถก็กำลังจะขุดลอกคลองบึงอยู่พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลครับถ้าเรามองในหลักของความจริงนะครับหลักความเป็นมนุษย์เลยก็คิดว่าบ้านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่แถวนี้ การพัฒนาก็ต้องเข้าถึงแน่นอนไม่งั้นเจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นก็คงจะอยู่ลำบากนะครับ ทางส่วนท้องถิ่นก็ได้ทำการดึงผักตบชวาขึ้นมาอยู่บนสองฝั่งนะครับเพื่อที่จะทำการ ตักแล้วก็ย้ายเอาไป ทำลายทิ้งนะครับหรืออาจจะไปทำปุ๋ยอะไรนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ พื้นที่รอบด้านของบึงบ้านโพก็จะเป็นลักษณะของทุ่งนานะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ต่ำลงไป ในส่วนกลางของบึงบ้านโพก็ได้ทำการขุดลอกคลองบึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้นำผักตบชวาที่อยู่บริเวณสองฝั่งเนี่ยขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ของเราก็จะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับห่างจากคอสะพานตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ ในบึงบ้านโพก็จะมีผักตบชวาขึ้นอย่างหนาแน่นอยู่นะครับเพราะยังไม่ได้ขุดลอกคลองบึงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็จะขุดล็อกไล่ขึ้นมาเป็นช่วงๆอยู่แล้วนะครับ พื้นที่ของเรามีไฟฟ้าน้ำประปาครบวงจรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่จัดสรรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ของเราก็อยู่ด้านหน้าซ้ายมือของเราเลยเดี๋ยวเราลงรถไป ถ่ายทำวิดีโอกันนะครับบริเวณตรงต้นมะพร้าวนี่นะครับตรงป้ายสีเหลืองๆนะครับด้านหน้ามีไฟฟ้ามีน้ำประปานะครับท้ายคลิปนี้ผมสหายอินทรชิตก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านมากๆครับที่ติดตามรับชมช่องสหายอินทรชิตมาอย่างต่อเนื่องสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องสหายอินทรชิตก็ขอกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยนะครับกดติดตามช่องสหายอินทรชิตนะครับ ตอนนี้ผมก็จะต้องขอตัวเดินทางไปที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อไปดูโครงการไร่อินทรชิตสามขุนเขาล้อมทะเลนะครับเป็นพื้นที่วิวภูเขานะครับเนื้อที่หกสิบกว่าไร่นะครับและผมก็ จะขุดทะเลสาบกึ่งกลางนะครับเนื้อที่ของทะเลสาบเนี่ยมากกว่าสิบไร่นะครับวันนี้ได้นัดผู้รับเหมาเอาไว้เดี๋ยวผมจะต้องรีบไปคุยเจรจาแล้วก็เซ็นสัญญากับผู้รับเหมานะครับเตรียมที่จะขุดทะเลสาบขนาดใหญ่เพื่อที่จะปรับพื้นที่แล้วก็วาง landscape เตรียมพร้อมเปิดตัวให้กับพี่น้องนะครับที่สนใจที่ดินวิวภูเขาแล้วก็ติดทะเลสาบนะครับติดทะเลสาบเลยนะครับไม่มีถนนกั้นกลางนะครับเพราะถนนน่ะจะล้อมรอบโครงการนะครับกว้างหกเมตรครับส่วนหน้าที่เนี่ยก็จะติดกับทะเลสาบทุกๆแปลงนะครับเราจะทำทะเลสาบเป็นเหมือนไข่ดาวตรงกลางแล้วก็แบ่งพื้นที่จัดสรรเนี่ยโดยรอบเลยนะครับแล้วก็จะมองเห็นวิวภูเขาที่ดินของผมก็ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยครับ เดินทางสะดวกมีน้ำประปามีไฟฟ้าสาธารณูปโภคครบ นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีผมจะทำที่ดินแปลงนี้ให้เป็นพื้นที่แลนด์มาร์คเป็น จุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดของ จังหวัดสุพรรณบุรี ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ บายเดินทางกัน